สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมเราจะมาสอนวิธีการยืดผมผู้ชายนะครับผมในเคสนี้นะครับผมก็จะมาเจอกับเส้นผม หยักโศกฟูนะครับผมแต่ไม่ถึงกับหยิกมากนะครับผม วันนี้นะครับผมเราก็ จะมาสอนการยืดผม ที่เราจะไม่แนะนำให้การยืดนะครับผมก็จะเป็นอย่างเช่นผมทำสีแบบฟอกมาหรือว่ากัดสีผมมานะครับผมเราจะไม่แนะนำนะครับผมเพราะว่าอาจจะทำให้เส้นผมของลูกค้าเกิดอาการขาดได้นะครับผม ถ้าขาดแล้วนะครับผมมันจะยากนะครับผมในการ ทำเนาะ โอเคครับผมอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก็จะมีไดร์ แปรงหนีบนะครับผมแล้วก็กิ๊บ แล้วก็หวีหางชุดถ้วยแปรงแล้วก็เครื่องรีดแล้วก็ถุงมือนะครับผมโอเคครับผมหลังจากนั้นเราก็มาตรวจเช็คสภาพเส้นผมกันก่อนนะครับผม ตรวจเช็คนะครับผมว่าสภาพเส้นผมนี้ได้เคยทำอะไรมาบ้างนะครับผมเคยทำสีหรือทำอะไรมาไหมเคยฟอกไหมเคยยืดไหมหรือว่านานหรือยังนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเราก็มาสระผมนะครับผมสระผมนี่สระด้วยแชมพูนะครับผมไม่ต้องเกานะเน้นนะครับผมไม่ต้องเกานะครับผมเพราะอาจจะทำให้ ถ้าเกิดน้ำยาโดนเนี่ยจะทำให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวหนังของเราได้นะครับผมเราจะไม่ ให้แนะนำให้เกานะครับผมถ้าเกาปุ๊บอาจจะเกิดอาการแสบหรือว่าร้อนอย่างนี้ได้นะครับผม พอหลังจากนั้นเสร็จนะครับผมแล้วเราก็ไปเป่า ผมให้แห้งนะครับผม เป่าแล้วทีนี้ก็จะมาเตรียมเราลง ทีนี้ก็จะมาเตรียมลงน้ำยาเป็นน้ำยาโน1นะครับผม ที่เขียนว่า NO แล้วก็เลข1นะครับผมให้เราลงนะครับผมบีบพอประมาณนะครับผมไม่บีบจนเยอะเกินไปแล้วก็ไม่บีบจนน้อยเกินไปนะครับผม ลงให้ทั่วนะครับผมเกลี่ยให้ทั่วนะครับผม ลงวิธีการลงยังไงนะครับผม ลงเว้นโคนไว้หน่อยนะครับผมเพื่อไม่ให้ผมแบนหรือเรียบเกินไปนะครับผมถ้าเกิดดูแบบ ผมแบนหรือว่าเรียบเกินไปก็อาจจะทำให้ดูไม่เป็นธรรมชาตินะครับผม โอเคแล้วเราก็ลงนะครับผมลงให้ทั่วหัวนะครับผม แล้วก็ลงแบบไหนก็ได้นะครับผมแต่อย่าชิด หนังศีรษะจนเกินไปนะครับผม พอหลังจากนั้นนะครับผมพอเราลงเสร็จแล้วเนาะแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะครับผมโดยประมาณนะครับผม แล้วก็เช็คนะครับผมว่าสภาพเส้นผมยืดหยุ่นไหมถ้าเกิดการยืดหยุ่นนะครับผมแล้วก็เอาล้างได้เลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมแล้วก็มาขั้นตอนล้างนะครับผม ล้างด้วยน้ำเปล่านะครับผมล้าง ด้วยน้ำสะอาดน้ำเปล่านะครับไม่ต้องใส่แชมพูหรือว่าไม่ต้องใส่ครีมนวดหรือว่าทรีทเมนต์นะครับผมแล้วหลังจากนั้นมาแล้วก็มาเป่านะครับผม อันนี้เราก็เป่าให้แห้งนะครับผมเพื่อจะมารีดนะครับผมอันนี้เราก็เป่าไปก่อนนะครับผมพอเป่าเสร็จให้แห้งเสร็จปุ๊บแล้วก็มาถึงขั้นตอนรีดนะครับผมให้โค้งปลายด้วยนะครับผมวิธีการรีดก็รีดให้โค้งปลายสามารถดูวิธีการทำได้เลยนะครับผมถ้าเกิดผมพูดอาจจะไม่เข้าใจก็ขอประทานโทษด้วยนะครับผม ก็ดูวิธีการรีดนะครับผมเขารีดวิธีการรีดก็รีดโค้งปลายนะครับผม ไม่รีดตรงจนเกินไปเนาะถ้ารีดตรงจนเกินไปมันจะเหมือนเป็นไม้บรรทัดนะครับผมอาจจะดูไม่ธรรมชาติเลยนะครับผม อาจจะดูตรง เวลารีดก็ระวังด้วยนะผมอย่าให้โคนหักนะ ถ้าโคนหักปุ๊บ อาจให้ทำให้ดูเป็นชั้นๆนะครับผม ทำให้ดูเป็นชั้นได้นะครับผมแล้วเราก็รีดไปเรื่อยๆนะครับผม รีดไปให้สุดนะครับผมถึงกลางศีรษะแล้วนะครับผมแล้วเราก็รีดแล้วก็ดูนะครับผมต้องดูด้วยนะครับผมว่า คนทางบ้านเราหรือว่าลูกค้าเรานะครับผมจะปัดไปทางไหนทางซ้ายหรือว่าทางขวานะครับผม ถ้าปัดไปทางซ้ายทางขวาเราก็ต้องรีดตามแนวมันไปนะครับผมแล้วเราอย่ารีดสวนนะถ้ารีดสวนปุ๊บแต่พอเราจะปัดเนาะ เราก็จะปัดแบบไม่ได้มันก็จะชี้อย่างนี้เลยนะครับผม ก็รีดตามที่เขาจะปัดเนาะแต่ลูกค้าคนนี้นะผมเขาก็จะรีดแบบ ปัดลงมานะครับผมเหมือนคล้ายๆเป็นหน้าม้าเนาะ ปัดลงมานะครับผมแล้วเราก็รีดอย่างนี้เลยนะครับผมใครที่ รีดแบบปัดลงมาก็รีดตามนี้เลยนะครับผมวิธีการติดคลิปก็ติดประมาณนี้เลยเนาะ ก็ถ้าคลิปเร็วเกินไปผมก็ขอประทานโทษด้วยนะครับผมแล้วเราก็รีดตามเขานะครับผมรีดทุกครั้งนะครับผมโค้งปลายด้วยนะครับผม รีดแบบไม่ให้โคนหักด้วยนะที่สำคัญนะครับผมเพราะอาจจะทำให้เป็น ขั้นหรือว่าเป็นชั้นนะครับผมแล้วเราก็รีดไปเรื่อยๆนะครับผมรีดแบบเดิมนะครับผมรีดให้ทั่วหัวเนาะ โอเคครับผมแล้วเราก็รีดไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ต้องรีบนะผมขั้นตอนนี้ไม่ต้องรีบนะ มันไม่ได้ลงน้ำยาหรือว่าไม่ได้ลง เคมีแล้วครับผมถ้าเกิดเป็นลงเคมีเราก็ต้องรีบหน่อยนะครับผมแล้วเราก็จะมาลงน้ำยาโกรกผมหรือว่าน้ำยาล็อกผมกันนะครับผมที่เขียนว่า no 2นะครับผม NO2 นะครับผมแล้วก็บีบพอประมาณนะครับผมบีบไม่เยอะจนเกินไปแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปนะครับผม ลงให้ทั่วนะครับผมน้ำยาตัวนี้สามารถลงได้ถึงหนังศีรษะได้เลยพอลงเสร็จแล้วเราก็เกลี่ยให้ทั่วนะครับผมเกลี่ยใช้อะไรก็ได้ใช้หวีก็ได้เนาะหวีขึ้นหวีขึ้นหวีลงนะครับผมแต่อย่าให้เข้าตานะครับผมถ้าเข้าตาเป็นอันตรายแน่นอนนะครับผม ก็ฝากบอกไว้ด้วยนะครับผมว่าอย่าห้ามเข้าตานะครับผม หวีก็ได้นะครับผมห้ามเข้าตาเนาะแล้วเราก็หวี ลงไปให้ทั่วนะครับผมน้ำยาตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับผมลงไงก็ได้นะครับผมแต่ ให้ลงให้ทั่วนะครับผมแล้วเราก็ใช้หวี เกลี่ยเกลี่ยให้ทั่วแล้วพอเราหวีเสร็จแล้วทั่วแล้วนะครับผมจากนั้นก็ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะครับผมโดยประมาณนะครับผม แล้วหลังจากนั้นมาแล้วก็มาล้าง อันนี้ก็ไม่ต้องใส่แชมพูนะครับผมใส่แค่ทรีทเมนต์หรือว่าครีมนวดนะครับผม แล้วเราก็นวดลงไปนะครับผม ล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะครับผมแต่พอจากนั้นมาแล้วก็มาเป่านะครับผม ก็ใครที่อยากตัดก็สามารถตัด ได้นะครับผมก็แจ้งที่ร้านว่า ผมของผมได้ผ่านการยืดนะครับผม ตัดปลายออกนิดนึงก็พอนะครับผม ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์แต่อย่างใดนะครับผมก็ขอให้ลูกค้านะครับผม ผมกราบนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการติดตามคลิปต่อๆไปนะครับผมแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปสอนต่อๆไปนะครับผม หากมันมีประโยชน์มากใดนะครับผมก็คอมเมนต์ได้นะครับผมถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ขอประทานอภัยณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็ฝากติดตาม EP ต่อไปนะครับผมแล้วก็จะทำคลิปมาหลายๆเส้นผมแล้วก็หลายๆ EP นะครับผมให้ลูกค้านะครับผมติดตามมาให้ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผม นะ กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม